สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูขาตั้งกล้องน่าใช้ราคาไม่แพงกันค่ะ ขาตั้งกล้องอันนี้เป็นของซูเปอร์วันบาทที่ Poyja สั่งมาในวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ แต่ราคาที่ขายปกติก็ไม่แพงค่ะ ประมาณ 140 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยว Poyja ใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ขาตั้งกล้องอันนี้ใช้ตั้งกล้องธรรมดาก็ได้ ใช้ตั้งมือถือก็ได้ หรือจะใช้ตั้งที่วัดอุณหภูมิก็ได้นะคะ สิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวขาตั้งกล้องอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่หนีบมือถือนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรีโมทสำหรับมือถือค่ะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้จะเป็นข้อต่อนะคะ เดี๋ยว Poyja ลองกางขาตั้งกล้องอันนี้ให้ดูค่ะ ค่ะ เวลากางก็กางออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อกี้อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยว Poyja กางให้ดูอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ จากแบบนี้นะคะ กางออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ล็อกนะคะ ก็หมุนไปเพื่อให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ หมุนไว้แบบนี้ก็ล็อกแน่นแล้วนะคะ ทีนี้ที่ด้านบนยังยืดได้อีก step หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านบนตรงนี้สามารถดึงยืดขึ้นมาได้อีก step หนึ่งนะคะ ดึงได้ยาวมากเลยค่ะ แล้วก็หมุนตรงนี้เพื่อล็อกนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอยืดขึ้นมาแล้วก็ได้ความสูงประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja ทดลองต่อกับมือถือแล้วก็ต่อกับไฟวงแหวนไลฟ์สดให้ดูกันค่ะ อย่างแรกสำหรับโทรศัพท์มือถือนะคะ ให้เอาข้อต่อหมุนต่อเข้ากับที่หนีบโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็หมุนเข้ากับตัวขาตั้งกล้องนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามือถือหนีบลงไปเลยค่ะ จริงๆมือถืออันนี้ต้องหันด้านหน้านะคะ แต่ Poyja กลัวจะมีแสงสะท้อนเลยหันเป็นด้านหลังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถหมุนตรงข้อต่อตรงนี้ เพื่อเอียงมือถือได้องศาที่ต้องการนะคะ แล้วก็สำหรับรีโมทอันนี้นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ แค่กดไปที่ on เปิดนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็เชื่อมต่อมือถือเข้ากับบลูทูธของรีโมทนะคะ เราก็ใช้กดรีโมทอันนี้ เป็นชัตเตอร์ได้เลยค่ะ วิธีใช้มือถือก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ถัดมา Poyja ต่อกับไฟวงแหวนไลฟ์สดนะคะ จะเป็นไฟวงแหวนแบบนี้ค่ะ อันนี้ Poyja ซื้อมาตอนซูเปอร์วันบาทเหมือนกันนะคะ แต่ราคาปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 180 บาทค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ วิธีต่อก็เอาไฟวงแหวนอันนี้ หมุนต่อกับขั้วค่ะ นี่ค่ะ หมุนแบบนี้เลยนะคะ พอหมุนต่อเสร็จแล้วก็เอาตัวขั้วมาหมุนต่อกับขาตั้งค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว Poyja ทดลองเสียบไฟให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ลองเปิดดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับการใช้งานขาตั้งกล้องอันนี้ก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ใช้ดีแถมราคาไม่แพงด้วยค่ะ Poyja หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ